อ่ะแล้วก็ขอสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area สองหนึ่งหนึ่งสอง อีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ต้องเอาตัวรอดจากพื้นลาวาเป็นเกมง่ายๆอีกแล้วที่ใครๆก็เล่นได้โดยที่ไม่ต้องหัวร้อนนะทุกคนอ่ะละวันนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดนะปัญญาเนาะ แต่เราไม่รู้จะเอาชีวิตรอดได้นานแค่ไหนแล้วเราก็จะไม่รู้จะเป็นยังไงกับชะตาชีวิตเรานะก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้รบกวนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่กดไลค์แล้วขอให้ร่ำๆรวยๆแล้วก็ไม่มีการบ้านนะทุกคนเอาล่ะเราไปลุยกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา Let's go อ่าแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเรามาดูกันที่ว่าวันนี้ป้าปาก็ปัญญาจะสามารถเอาชีวิตรอดกันได้กี่ด่านแล้วเราจะเตยุ่ยไปคุยกับพระเจ้ากันกี่ครั้งนะทุกคนนะปัญญาพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วเนี่ยแต่ละมือแต่ละเด
อ่าละมีให้เลือกด่านนะเราไม่รู้จะเลือกด่านไหนแล้วก็เลือกตรงกลางไว้แล้วกันนะคนเยอะดี
เพื่อนก็มีแต่ด่านยากๆเนี่ยโอ้โห
ด่าน เออไม่เป็นไรหรอกด่านยากๆเราก็สามารถเอาชีวิตรอดได้เหมือนกันนี่นี่
หล่น
นี่นี่เราต้องมาทางนี้เราต้องไปหาแท่งตรงนั้นมันหยาเนี่ยเขานี่เราต้องไปเอาขึ้นไปข้างบนนี้แต่เราห้ามเบียดกันเด็ดขาดโอเคไหมเออเราต้องช่วยกันเราต้องใจเย็นๆเราต้องไม่ลนลานเราต้องมีสติเราต้องมีสติไม่งั้นเราจะ
ใช่ เพื่อนไปอยู่บนหลังคา
เตยุยกัน เออมีคนเอ้ยมีคนขึ้นไปอยู่บนหลังคาด้วยเออแล้วก็โดนลาวากลืนกินไปซะแต่เราจะไม่ต้องสนใจคนอื่นเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะทุกคนด่านนี้มันเป็นด่านเปิดศักราชของเราไม่งั้นเราจะล่วงอาปัญญาล่วงไปแล้วเฮ้ยเหลือฉันคนเดียวเหลือฉันคนเดียวฉันเป็นผู้พิชิตเฮ้ยฉันเป็นผู้พิชิตจริงๆวายวายดู
แต่ก็มีเพื่อนอยู่
ดูโอ้โหรอดกันสองคนสามคนนะทุกคนดูดิโอ้โห มันก็ตื่นสะเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเกมแบบนี้เนี่ยดูดูลาวามันจะถึงไหนเอ้านั่นมันปิ่มเลยอ่ะเฮ้ยมันปิ่มเลยมันจะท่วมมะเนี่ยมันไม่โอ้มันไม่ท่วมแฮะเออแล้วเราก็มีชีวิตรอดกลับไปอีกด่านหนึ่งนะทุกคนนะโอ้โหเปิดมาด่านแรกก็โชคดีไปสุดๆไปเลยดันละอ่าแล้วทุกคนเรามาต่อด่านที่สองกันเลยปัญญาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยเดินสลอยมอยตอยอยู่เนี่ย
โอเค เออด่านนี้อันนี้มีคุณลุงซานต้าด้วยฉันไม่ไม่ช่วยนายนะเออเราว่าจะมาอีกในสี่วินาทีปัญญาคิดว่าเราจะรอดปะเนี่ย
ไม่รอดเพราะเราเดินช้ามากอ้า
โอ้ยเราต้องรอดดี
มีคนมาผลักอ่ะ
เอ้ยทำไมผักเฮ้ยผักโอ้ยเอ้ยปัญญาระวังนะอันนี้มันลื่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิมันลื่นแบบ moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันแบบตุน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 
จ้าขึ้นอันนี้บันได
เอ้ยอันนั้น นั่นดีทำไมเราไม่รีบขึ้นเรามาเล่นเนี่ยตรงนี้แล้วก็ไปคุยกับพระเจ้าอีกแล้วเอ้ยอันตรงนี้มีบ้านด้วยเราขึ้นโอ้ยเอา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  ปัญญาก็ตกเหมือนกัน
เราห้ามกระโดดอ่ะ
โอ้จะใครจะไปรู้แล้วว่าห้ามกระโดดล่ะอ่าแล้วทุกคนเรามาเลือกด่านนี้กันดีกว่าเออทำไมเพื่อนเลือกด่านนี้กันเยอะเลยอ่ะ
เพื่อนมีแต่โอ
เอ้ยด่านปีนเขาอ๋อแสดงว่าอันนี้มันต้องง่ายมากๆแน่เลยเดี๋ยวเนี่ย
มันยาก
โอ้ยมันง่ายมันง่ายมันง่ายง่ายจริงเหรอ
ง่ายจริงเหรอ
เฮ้ยมันง่ายจริงเหรอ
มันง่ายจริงเหรอ
ง่ายจริงหรือเปล่า อ๋อง่าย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 อย่าง่ายแต่ว่า
ก็ดูเพื่อนมันบีบกันน่ะ
แต่ว่าเราต้องอ่ะ ไม่ง่ายไม่ง่ายบอกเลยว่าไม่ง่าย
เออมันใช้เวลาเยอะเนี่ยหนูก็ตกอีกเนี่ย
เอ้ยไม่ง่ายเลยนี่แต่แต่ว่ามันเนี่ยมันต้องโดดแบบ เสียงฉันเป็นไรเนี่ยเออมันต้องโดดแบบนี่นี่นี่มันต้องโดดแบบค้างไว้แล้วมันก็จะเกาะขึ้นไปขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ดูดูดูโอ้โห เราก็ขึ้นมามาสูงแล้วมันมีคนสูงกว่าเราอีกมันมีคนสูงเฮ้ยแต่เราต้องรอดเฮ้ยเราต้องรอดต้องรอดรอดอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยฉันจะไม่ยอมแพ้เอ้ยอย่าไม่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 เอ้ยเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปเหลือฉันคนเดียวเฮ้ยเหลือฉันคนเดียวเฮ้ยเหลือฉันเหลือฉันเหลือฉันไม่รอด ฝากลูกเมียฉันด้วยอ่าแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านเขาวงกตนะโอ้โหปัญญาตามปลามาดีๆนะปลาโคตรเชี่ยวชาญเราเขาวงกตเลยเราจะตามเพื่อนไปจริงเหรอ
หนูรู้ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเราจะตามไปจริงเหรอเฮ้ยเราจะตามเพื่อนจริงเหรอเราไว้ใจเพื่อนขนาดนี้เลยเหรอ เออเอาเพื่อนมันก็เดาเหมือนกันเราก็เดาเหมือนกันเห็นไหมนี่ขึ้นมาตรงนี้อย่าขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาข้างบน เอา เออตอนหน้าต่อตาฉันเลยเอ้ยฉันจะข้ามไปเก็บเหรียญได้ไหมเนี่ยทุกคนคิดว่าฉันจะเก็บเหรียญได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห โอ้โหฉันคือหนึ่งในหนึ่งในล้านหนึ่งในด่านนี้ที่รอดคนเดียวโอ้โหโคตรเหงา บอกเลยว่าการรอดแบบนี้มันเหงาสุดๆไปเลยอ่ะทุกคนคิดว่าฉันรอดแบบนี้มันจะดีไหมหรือว่าฉันควรที่จะกระโดดลงลาวาดีเออหนึ่งสอง
อย่าอย่า
สามวายไม่โดดหรอกกว่าจะรอดมาได้โอ้โหใครจะคิดว่าโดดด้วยขอโทษด้วยนะครับน้องทำให้ผิดหวังอ่ะนะ <laughs> อ่าละด่านนี้เป็นด่านไอ้เทมเบอรีนโอ้นี่นี่นี่ด่านนี้ต้องกระโดดโอ้โหกระโดดสูงสูงสูงเกินสูง
แต่ละด่าน ไอ้ ตก
สูงเกินตรานสูงสูงเกินตรานกระเอามันสูงเกินไปสูงเกินต้านเฮ้ยทำไมมันกระโดดเฮ้ยกระโดดหย่อยหย่อยกระโดดหย่อยหย่อยกระโดด
เนี่ยเพื่อนมันเล่นยากอ่ะพี่เอาแต่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ดูแต่ละด่านอ่ะมันเล่นยากกันอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยไม่ยากไม่ยากเราต้องมีสติเราต้องมีสติแล้วฉันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีโอ้โหเอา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  เออฉันนี่กำหมัดฉันนี่กำหมัดใครวะคือเมื่อกี้ใครวะฮะ เมื่อกี้ใครอ่ะมันกระโดดโดนฉันน่ะดังอึกเลยนั่นนั่นไอคนนั้นหรือเปล่า
เบคอนน่ะ
ใช่คนนี้ไหม
ใช่
ไอคนนี้แน่นอนเลย ฉันอยาก ฉันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยเนี่ยศูนย์มันศูนย์ศูนย์นะนะอ่าเราเรามาเลือกด่านต่อไปกันเลยดีกว่าปัญญาเราเลือกด่านอะไรเราเลือกด่านชายหาดดิ ชายหาดที่ไม่ใช่หญิงหาดนะทุกคนนะโอเค
เย้ นี่ด่านง่ายแล้ว
นี่นี่นี่ด่านนี้ป้าบอกเลยว่ามาตามนี้เราจะไปขึ้นไปตรงนู้นเราจะต้องปีนขึ้นไปที่สูงที่สุดปัญญาเราต้องปีนอันนี้นี่แล้วก็เลือกคนที่ไม่มีเพื่อนด้วยมันไม่ต้องไม่มีเพื่อนเราจะเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเราจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายโดยที่ไม่สนใจใครทั้งสิ้นไม่งั้นเราจะไม่รอดเลยนี่นี่อ๋อแหลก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 เอ้ยแหลกแหลก เออฉันขึ้นมาแล้วเฮ้ยปัญญารอดไหม
รอดรอด
เฮ้ยปัญญารอดเหรอ
ใช่
เอ้ยเพื่อนล่วง เฮ้ยปัญญาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเลยเฮ้ยอย่าจะไม่ใกล้ใครเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาผลักเออมันจะมาผลักเราเพื่อนนิสัยไม่ดีนะเนี่ยฉันจะไม่เล่นด้วยนะเฮ้ยฉันจะไม่ให้นายกินขนมด้วยนะ
เพื่อนมันจะเบียดหนูอ่ะ นี่มันอยู่คนละมุมกันเลย
เอ้ยผักผักเออเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเล่าเอาไหมเอ้ยล่วงล่วงล่วงเอ้ยลูกบอลล่วงเอาเพื่อนล่วงวายวายล่วง
ป้าไปอยู่คนละมุม
เย้
เย้
เฮ้ยลูกบอลเตะลูกบอลด้วยหน่อยก็เตะก็เตะลูกบอลหน่อย เตะลูกบอลเตะลูกบอลหรือเตะคนเนี่ยเตะลูกบอลแล้วเตะคนนะ เฮ้ยเล่นไปเล่นมามันก็ง่ายนะเนี่ยถ้าเราจับจุดได้มันจะง่ายมากไอ้ด่านห้องน้ำไม่เอาละด่านนี้ดีกว่าด่านนี้ดีกว่าทุกคนด่านเกาะเกาะเกาะหัวกะโหลกเกาะหัวกะโหลกดีโอ้โหด่านนี้อีกแล้ว โอ้บ้าไม่ชอบด่านนี้เลยด่านนี้มันต้องมานี่มานี่ทุกคนมานี่มานี่
อ๋อมันให้วันบายวัน
ไม่มันต้องให้คนมาเหยียบตรงนี้โอ้ฉันก็ไม่เหยียบแล้วฉันไม่เหยียบแล้วฉันจะไม่เสียสละขนาดนั้นแล้วนี่ปัญญามาทางนี้ดีกว่ามันอยู่ทางนี้ดีกว่า เอานี่มาเก็บเพชรตรงนี้ดีกว่า
เอ๊ะป้าแล้วป้าจะมาทำเพื่ออะไร
เอ้ยเออไม่ใช่มันไม่ใช่ทางนี้ทุกคนเฮ้ยปัญญารีบขึ้นมาเร็วรีบขึ้นมารีบขึ้นมาเออถ้าฉันไม่รอดก็ต้องไม่มีใครรอดฉันบอกเลยถ้าฉันไม่รอดก็ไม่มีใครรอดตายด้วยกันหมดนี่แหละเนี่ยเห็นไหมในสังคมที่มันไม่มีใครเสียสละทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราก็จะตุยกันหมดเลยเราจะไปคุยกับรากมะม่วงกันทุกคนเลยเห็นไหม
ไปเตะลูกบอล
เนี่ยเนี่ยมันไม่มีใครเสียสละไง นี่ไงกระโดดดื้อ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 เออเพื่อนตายเพื่อนตายหมดเหลือฉันอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมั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 นตรงนั้นได้ยังไงมันไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะมันรอลาวาเนี่ยไม่ดูไม่รอดหรอกนะดูไม่รอดหรอกอ่ะจมลาวาหายไปแล้ว
ไม่มีใครรอดหรอกไม่รอดเป็นยารอด
เออไม่มีใครรอดเลยด่านนี้แล้วเรียกกันมาได้ยังไงด่านนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะเนี่ยเอาละทุกคนเรามาเลือกด่านสุดท้ายคือด่านคริสต์มาสกันดีกว่าปิดท้ายแบบสวยงามสวยงามกันดีกว่านี่เอาเลยด่านนี้เราจะต้องเออไม่ต้องสนใจใครเลยนะปัญญาเราต้องตั้งใจมุ่งมั่นมาก
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงอ่อนแอก็แพ้ไป
เรารอดนะ
ต้องตั้งสติมันอย่าเราต้องตั้งสติแล้วเราต้องอาจจะเย็นๆน่ะไม่งั้นเราจะต้องไปคุยกับรากมะม่วงนะนี่เราต้องกระโดดชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องนี่นี่เพื่อนมันจะเล่นเราไอ้คนนี้มันชอบเล่นเรามันชอบเล่นเรานะเนี่ยเฮ้ยปัญญาอยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ย
เอา
ขึ้นไปไม่ได้
เออทำไมเราปิดแบบไม่สวยหรูเลยทุกคน
เอาใหม่ได้ไหม
โอ้โห เอาเอาแล้วนี่อะไรมันโผล่มาได้ไงเอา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 พังหมดเลยอ่ะ
บันไดบันไดบันได
โอ้โหพังเลยอ่ะ โอ้เสียดายเฮ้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 ยมันลนตูดมันลนตูดจะขอปีนเพื่อนได้ไหมปีนเพื่อนอ๋อรอดแล้วว้าวเอ้ยแต่ปัญญาไม่รอดอ่ะเสียใจอ่ะอ่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมเอาตัวรอดจากลาวานะทุกคนนะบอกเลยว่าด่านนี้เล่นไปเล่นมาก็เริ่มหัวร้อนเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้พอแค่นี้กันก่อนก่อนที่จะเออโมโหไปมากกว่านี้ทุกคน